สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเยอะมากๆนะคะ ซึ่งหลายหน่วยงานก็พยายามที่จะเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งข่าวที่ออกมาทั้งหมดในช่วงนี้ก็เลยทำให้ผู้สูงอายุมีการสอบถามเข้ามาทางเราข่าวใส่ขวดเยอะมากๆนะคะว่าเป็นข่าวจริงหรือไม่ ซึ่งตรงนี้นะคะทางนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ก็ได้มีการออกมาตอบแล้วนะคะพร้อมทั้งมีการยืนยันว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริง โดยเราก็ได้นำข่าวสารมาจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ที่มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทางพม.สนับสนุนการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และคนพิการเป็น 1,000 บาทต่อเดือนถ้วนหน้ารวมถึงยังมีการสนับสนุนเบี้ยเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปี ว่าเป็นข่าวจริงไหมนะคะ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็เลยมีการนำเสนอข่าวว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในเรื่องพม.สนับสนุนการปรับเบี้ยผู้สูงอายุ และคนพิการเป็น 1,000 บาทต่อเดือนถ้วนหน้า และสนับสนุนเบี้ยเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปี ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะคะ และพบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริงค่ะสำหรับเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากที่ก่อนหน้านี้มีการจ่ายเป็นแบบขั้นบันไดก็คือ 600 บาท 700 บาท 800 บาท แล้วก็ 1,000 บาทต่อเดือน ซึ่งจะขอเป็นแบบถ้วนหน้าและจะปรับเป็น 1,000 บาททุกคน ดังนั้นพี่น้องผู้สูงอายุจากเดิมที่ได้แบบขั้นบันไดและไม่ถ้วนหน้า จากนี้ต่อไปจะได้เป็นเดือนละ 1,000 บาทแบบถ้วนหน้า ทั้งนี้เป็นการเห็นชอบของคณะอนุกรรมการ ซึ่งจะต้องมีการนำเสนอเข้าคณะกรรมการใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องเบี้ยความพิการจาก 800 บาทต่อคนต่อเดือน ก็จะมีการปรับเป็น 1,000 บาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ช่วยคนพิการจากที่เมื่อก่อนได้รับค่าตอบแทนชั่วโมงละ 50 บาท คณะทำงานก็มีการเสนอปรับจาก 50 บาทเป็น 80 บาทต่อชั่วโมง ซึ่งที่ประชุมมีความเห็นตรงกันนะคะว่าควรที่จะปรับขึ้นเป็น 100 บาทต่อชั่วโมง และมีการจัดหาอุปกรณ์บริหารกายให้กับคนพิการทุกๆคนด้วย ส่วนเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปีที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน ตอนแรกการให้เงินสนับสนุน 600 บาทต่อคนต่อเดือนนั้น เป็นไปตามเส้นความยากจน ซึ่งก็มีอยู่ประมาณ 4 ล้านกว่าคน ซึ่งในขณะนี้ได้รับเงินอุดหนุนอยู่ประมาณ 2 ล้านกว่าคนนะคะ แต่จากการประชุมได้มีการเปลี่ยนวิธีการให้เงินสนับสนุนเป็นแบบถ้วนหน้า เพื่อที่ว่าเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปีทุกคนในประเทศไทยก็จะได้รับเงินอุดหนุนจำนวนนี้นั่นเองนะคะ และก็ได้มีการขอให้ปรับศูนย์เลี้ยงดูเด็ก รวมถึงส่งเสริมการพัฒนาเด็กให้มีการเลี้ยงดูในตอนแรกเป็นเด็กตั้งแต่ 6 เดือนจนถึง 3 ปี ซึ่งก็ได้ขอให้ปรับเป็น 3 เดือนจนถึง 3 ปี เพราะจะได้สอดคล้องกับกฎหมายแรงงานที่อนุญาตให้ผู้เป็นแม่สามารถลาคลอดได้ 98 วัน หรือว่า 3 เดือนกว่าๆนะคะ โดยจะขอให้ศูนย์เลี้ยงดูเด็กได้ตั้งแต่ 3 เดือนจนถึง 3 ปี ทั้งนี้ประชาชนสามารถติดตามข่าวสารได้จากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั่นเองนะคะ หากใครมีข้อสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 026424336 ซึ่งข่าวสารตรงนี้นะคะ ก็เป็นการยืนยันว่าเป็นข่าวจริงแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุนะคะ และก็ยังมีการยืนยันจากทางท่านวราวุฒิศิลปะอาชา ซึ่งมีการลงใน Facebook ของท่านเองนะคะ ก็คือท่านได้แจ้งว่าจากการที่ประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐในวันนี้ มีประเด็นสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนก็คือเรื่องของการขอสนับสนุนเบี้ยเด็กแรกเกิด โดยจะสนับสนุนแบบถ้วนหน้าเพื่อให้เด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปีทุกคนในประเทศไทยได้รับเงินอุดหนุนจำนวนนี้ แล้วก็จะมีการขอขยายการรับเลี้ยงดูเด็กจาก 6 เดือนจนถึง 3 ปีมาเป็น 3 เดือนจนถึง 3 ปี และในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุก็จะมีการเสนอให้ปรับจากการจ่ายแบบขั้นบันไดเป็นแบบถ้วนหน้า และสนับสนุนให้จ่ายเดือนละ 1,000 บาทได้ทุกคนนะคะ ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องเบี้ยความพิการ จะมีการปรับจากเดือนละ 800 บาทเป็น 1,000 บาท แล้วก็เพิ่มค่าตอบแทนให้กับผู้ช่วยคนพิการจากชั่วโมงละ 50 บาทเป็น 100 บาท รวมทั้งช่วยจัดหาการบริการกายอุปกรณ์ให้กับผู้พิการทุกคน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมจะผลักดันให้เกิดขึ้น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยในทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชน สตรีคนพิการและผู้สูงอายุ ซึ่งจะต้องเป็นการเห็นชอบของคณะอนุกรรมการและนำเสนอเข้าคณะกรรมการใหญ่ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการยืนยันจากทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายวราวุฒิศิลปะอาชาด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวสารที่มีออกมาในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้านะคะ ก็น่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ซึ่งต้องรอคณะกรรมการชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ และสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ